ณเดชน์พูดแล้วหลังประกาศหาโปรโมเตอร์มวย แต่เจอคนแซะโรคหอบ ชี้รู้ลิมิตตัวเอง ทำเอาหลายคนจับตามองสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ หลังออกมาประกาศอยากขึ้นชกมวยจนมองหาโปรโมเตอร์มวยไทย จัดให้ผมสักแมตช์อยากมากเลยครับ ฝันมานานแล้ว อยากไปดูมวยติดขอบสนามสักแมตช์ครับ ซึ่งก็ได้มีแฟนๆรอเชียร์กันเพียบ แต่ก็มิวายเจออีกด้านแซะถึงเรื่องอาการหอบของเจ้าตัว ว่าจะไม่มีผลจนทำให้โรคหอบกำเริบหรอ ซึ่งล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณเดชน์ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ถ้าอ่านดีๆก็จะเห็นว่าความตั้งใจคืออยากจะไปขอบัตรไปดูมวยติดขอบสนามเฉยๆ ไม่ได้จะไปต่อยกับใคร เพราะยังต้องใช้ใบหน้าหากินอยู่ แต่ถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิตจริงๆก็คงจะสนุกดี ถ้าได้ซ้อมได้ลองชก เพราะตนเองก็เป็นเด็กเทควันโดเก่ามาก่อนซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปก็ยังไม่มีโปรโมเตอร์ติดต่อมาจริงๆจังๆ มีแต่เพื่อนๆมาแซวเฉยๆ เพราะสุดท้ายเพื่อนๆก็รู้ว่าตนเองไม่กล้าไปชกอยู่ดี ส่วนที่หลายคนเป็นห่วงและถามถึงเรื่องหอบหวั่นกำเริบ ณเดชน์ก็เผยว่าถ้าเล่นหนักๆก็มีขึ้นเหมือนกัน แต่ถ้าอยู่ในความพอดีก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไร ถามว่ารู้ลิมิตตัวเองไหม ก็รู้ แต่บางทีที่โดนควันกลิ่นสี กลิ่นทินเนอร์ ก็มีอาการไอๆอยู่เหมือนกัน และที่แฟนๆแซวบอกว่าอยากให้ไปต่อยมวยจริงๆ เพราะว่าชุดต่อยมวยมันดีต่อใจมากๆ เจ้าตัวก็บอกว่ามีชุดที่สั้นกว่านี้อีก และถ้าถามว่ายาย่าหวงบ้างไหมที่ใส่ชุดต่อยมวยแบบนั้น เจ้าตัวก็บอกว่าไม่หวง เพราะเขาเห็นบ่อยแล้ว